นี้ มาหาเห็ดไผ่ ดูกันครับว่าผมเจออะไรมั่ง นี่ครับ อันนี้เห็ดไผ่เต็มถุงแล้ว เห็ดโคน แล้วก็ดูเห็ดไผ่ครับ ฝนดี ออกดี เดี๋ยวผมนี่ มาดูนี้แปลงนี้ ดูนะ ทุกคน อู้ ดูเห็ดขึ้นครับ นี่ ทางนั้นเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช่ เนี่ย นู่นอะขาวๆนั่นก็ใช่อีก เต็มเลยทุกคน ดวงดีมากๆ ดูครับ เห็ด นี่ก็เห็ด นี่เห็ด เห็ดโอ้ดูครับ ใหญ่มากๆ โอ้ย นี่ครับเห็ดไผ่ นี่ครับเห็ดครับทุกคนสวยงามมาก ดูครับทุกคน นี่ครับ ไง น่ากินมากๆเลยเห็ดไผ่ครับ1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ร้อนมากๆ